จนวันนั้นผมออกมาจากโรงพยาบาลผมก็ ไม่ได้เจอพี่หมออีกเลย เพราะผม ย้ายเข้ามา ในกรุงเทพ ตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะ แต่ย้อนกลับไปตอนวัยเด็กก็ เจ็บเหมือนกัน เวลาที่หมอฉีดยา ปรากฏว่าเรื่องก็ไปถึงคุณครูประจำชั้นเรื่องก็ไปถึงเพื่อนๆก็เป็น หัวโจกของ โรงเรียนเหมือนกันอ่ะคนไม่ชอบผมเยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ แปลกใจดิ มีคนมาเยี่ยมผม ผมจำได้เลยผม เป็นเด็กรุ่นน้องครับ แต่มัน ร้องไห้ว่ะ มันยกมือขอโทษผมด้วย มันบอกว่า ถ้าผมทำอะไรผิดผมขอโทษนะพี่ ผมไม่งงไปหมดเลยอ่ะมันขอโทษกูทำไมวะมึงบ้าเปล่ากูตบหัวมึงนะเว้ยไอ้สัสไอ้สัส ผม เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าผมปวดท้อง ท้องมาก ท้อง มันแทบจะระเบิดออกมา ที่เขาเข็นให้ผู้ป่วยอะ ผมต้องการมันจริงๆมาถึงก็ ตรวจเลือดก็ จนกระทั่งคุณหมอก็ ไปคุยกับคุณแม่ ผมเห็นคุณแม่น่าเครียด จนกระทั่ง ผม ถามคุณแม่ บ่ายเบี่ยงตลอด พี่พยาบาลก็ไม่ได้ตั้งใจบอกผมแล้วครับผม ด้วยความกะล่อนของผมอะ ผมก็ ถามไปเรื่อย แล้วก็หลอกถามพี่เขาจนกระทั่ง พี่เขา บอกว่า ผมเป็นมะเร็งในลำไส้ มีคุณหมอคนหนึ่งอ่ะ เขามา ตรวจผม ทุกเช้าเลย แล้วเขาก็ ให้กำลังใจผมตลอดเลย เขาบอกว่าโรคนี้มันหายได้ ดูแลตัวเองดีๆ ให้เคมีบำบัด ให้ยาอะไรก็ไม่รู้ ผม ฟังไม่ค่อยออก แบบ เขาแม่ง เป็นผู้เสียสละ ผมเลย คิดด้วยสมองน้อยๆของผม <laughs> ว่าผมแม่งอยากเป็นหมอว่ะ ผมแม่งอยากเป็นหมอ อยากช่วยคนไข้ว่ะ อยากทำให้คน ป่วยแบบผม แบบอีกหลายๆคนที่อยู่ข้างๆหาย อยากเป็นจริงๆ แต่ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่า จนวันนั้นผมออกมาจากโรงพยาบาลผมก็ ไม่ได้เจอพี่หมออีกเลย เพราะผม ย้ายเข้ามา ในกรุงเทพ